ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะมันอยู่กับผมช่อง ETR นะวันนี้ครับผมจะมารีวิวรถ ของพี่ดีม
เนี่ย
นะครับ อันนี้ไม่ใช่พี่ดีมนะแทโตนะ
น้องน้องน้อง
น้องพี่ดีมนะนี่ท่อทองน้องแท้ครับ
น้องเท่ๆน้องเท่ๆนะครับ
นี่นะครับดู
อันนี้รถนี่มันก็ทิ้งนานแล้วครับ
นี่เป็นกาบทองนะเรานี่เป็นไฟเบอร์นะฮะ
อันนี้ทิ้งนานแล้วนะมันเลยเก่า
แล้วเดี๋ยวเอ็นจริงๆนานแล้วผมว่าผมจะเอาไปแต่ง
นะครับดูน็อตกันนะครับ
นี่
ตัวน็อตก็
ปกหัวน้ำมันใช้ได้ไหม เช็คก่อน นะครับไม่ต้องด้วย มันไม่ยอมโฟกัสให้นะครับ ได้เอ๊ะอะไรนะ นี่ได้ครับ
น็อตตัวนะครับน็อต
นี่รถทองสองอันนะนี่
แล้วถ้ากด F มันจะโฟกัส
เราก็โฟกัสให้
ถ้าขอลองครับกดดู
โอ้โต นี่ แล้วเราก็จะไปตรงนี้นะนี่ มีขาครับขาจริงฮะ นี่ครับ อันนี้อยู่ป.3 ครับผมอยู่ป.4 มาดู เป็นรถเจ้ารถอันนี้เป็น ไฟเบอร์นะฮะอันนี้เป็น รถนะอันนี้เป็นไทเทนะฮะ
มันดูดน้ำมันครับ
นี่คือทางดูดน้ำมันฮะนี่มีกุญแจได้ไหมก็กุญแจไม่มีกุญแจหายนะ ภาพรถก็เป็นอย่างนี้ นี่ครับ
มันก็เก่าแล้วครับเนี่ยครับ
นี่ครับมาผมจะลองคอมไปดูต้องถ่าย พี่ตอนพี่คอม นี่ครับทุกคนผมก็ได้คอมแล้วนะดู เนี่ยมันก็ขาผมก็ถึงพอดีโจ้ไทยขา ถึงขาผมก็ถึงพอดีแล้วโจ้มาขนาดนี้ นี่นะ แล้วโจ้ก็ยกเลิกกันเหรอ
ยัง
มาครับ ก็ใช้ได้เลยนะแต่ก็ต้องไปเติมยางลม เนี่ยผมจะมายกล้อคันนี้ คนดู นะก็ ลงมาเนี่ย ตรงนี้เป็นแต่ครับตรงนี้เป็นแต่ตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวตรงนี้เป็น กดปิดไฟนะแล้วตรงนี้ เป็นที่แบบขับกราฟปุ๊บ ได้เลยนะครับครับ ปุ๊บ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  ฮะนี่แล้วอันนี้เป็นน้ำถังน้ำมันฮะ นะครับ ขายต่อ 15,000 นะ คันนี้ขายต่อ 15,000 อยากได้นะครับ ก็ชิโจ้สุดท้ายพี่วันนี้ เนี่ย ก็คลิปนี้ผมขอกดไลค์กด subscribe ให้ผมช่วยกำลังทำคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ได้